ยิ้มแย้มทำอะไรคะตอนนี้
หนูลิ้นหอ
เหลาดินสอเหรอคะ
อืม
นั่งเหลาดินสอ นานแล้วนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ เรียกร้องอยากจะเหลาดินสอเองนะคะ
มีอันเล็กด้วย มีอันเล็กด้วย ไม่อันเล็กมันหน่อยในนี้ได้ด้วยนะ
ไม่ได้ค่ะลูกผิดฟัง เดี๋ยวมันจะหักนะ
อันเล็กมันต้องใส่ในนี้ได้แน่ๆเลย
แย้มต้องทำให้ถูกวิธีค่ะ เรากี่อันแล้ว เราไปกี่อันแล้วคะ ได้กี่อันแล้ว หนูยิ้มได้กี่อันแล้ว ได้สีไหนบ้าง เดี๋ยวแม่ดูหน่อย
ที่ อันนี้
ไหนดูหน่อย เป็นไงบ้าง โชว์ผลงานหน่อย สวยไหม สวย
ถ้าเสร็จแล้วก็วางตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วก็วางลงตรงในตาม
ค่ะ เสร็จแล้วก็ อ๋อ แยกไว้เหรอคะ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วก็แยกไว้ใช่ไหม
คุณแม่มันเริ่มแหลมแล้ว
ค่ะ เอาเก็บไว้ตรงไหน เอาเก็บไว้ตรงไหน
เก็บไว้ตรงนู้น
เอาไว้ตรงนู้น
อร่อยเยอะมาก อร่อยเยอะมาก
นู่นค่ะ อยู่ข้างหลัง ค่ะ ถูกต้อง
อันนี้ ถ้าเสร็จแล้วก็วางตรงนี้นะพี่แกม
ชอบไหมคะ เพลินเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นทำกิจกรรมข้างบนใช่ไหมคะ
แม่นี่มันไม่ได้เลย
อะไรคะลูก
อันนี้มันไม่ได้เลยนะ
อะไรไม่ได้คะ
อันนี้มันไม่ได้
ได้สิพี่ต้องทำ นั่นไงแหลมแล้ว เอาหนูยิ้ม เยอะแล้ว ได้แล้วค่ะ นั่นคือได้แล้ว มาเลยไม่ได้แล้วคะ อ่า ต่อไปค่ะ เดี๋ยวไม่แย่ง ไม่แย่ง ไม่แย่งค่ะ หนูแย้ม หนู อัน อันนี้คืออันมันเสร็จแล้วค่ะแย้ม อันนี้คือเสร็จแล้ว หนูแย้มต้องหยิบอันใหม่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ ถึงหยิบอันที่เสร็จไปแล้วก็มันก็ไม่ออกค่ะ เพราะว่ามันเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันยังยังเล็กอยู่เลย
ค่ะ เก่งมากเลยแต่ต้องระวังมือด้วยนะคะ